มาเรียนกันต่อนะ เมื่อกี้เราได้เรียนเรื่องกลไกการเกิดของโรคนะ จริงๆแล้ว มันก็ยัง เหลืออีกส่วนหนึ่งที่เราจะเข้าใจชัดเจนขึ้นซึ่งก็ได้นำเรียนพี่น้องไปแล้วล่ะในศิวกสูตรที่พระเจ้าได้ตรัสถึงในเรื่องของกรรมด้วยนะครับผมว่าผมน่าจะขยายให้สมบูรณ์ไปเลยดีกว่าเสร็จแล้วมาเราก็มารู้กลไกการหายของโรคแบบสมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นเรียนรู้กลไกการเกิดของโรคแบบสมบูรณ์เมื่อกี้ก็เกือบจะสมบูรณ์หมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าแล้วทำไมมันไปป่วยที่ตรงนั้นตรงนี้ที่เรียกว่ากรรม นะที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าที่ ก็ในเมื่อมันมีกลไกการเกิดพิษมาแบบนี้มีพิษเข้าไปแล้วทำไมแม้พิษเดียวกันทำไมเกิดคนละที่ นะครับ หรือเกิดคนละแห่งบางคนเกิดที่เดียวกันบางคนเกิดคนละที่อันนี้แหละนะครับจะเป็นเรื่องของกรรม สิ่งที่ทำให้เกิดทุกขเวทนาหรือความเจ็บป่วยในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดศิวกสูตรข้อที่สี่ร้อยยี่สิบเก้าพระเจ้าก็ตรัสถึงเรื่องของดินน้ำลมไฟ นะฤดู นะครับฤดูอันนี้ที่เราพูดไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับอันนี้คือธาตุที่เข้าไปสังเคราะห์แล้วเกิดเป็นชีวิตขึ้นมา ชีวิตมนุษย์นั้นเกิดมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงนี่แหละดินน้ำลมไฟนี่แหละสังเคราะห์มาสังเคราะห์มาเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับนะครับ สังเคราะห์มาเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นคนมาเป็นชีวิตเราอย่างที่ได้นำเรียนพี่น้องไปแล้วในนิยามห้ากับปฏิจจสมุปบาทนะเพราะฉะนั้นชีวิตเราความรู้สึกมันมองไม่เห็นแต่มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นแม่เหล็กสามารถดูดลูกเหล็กเข้ามาได้พระเจ้าจึงตรัสว่ามันไม่ได้มีแค่ร้อนเย็นนะที่มีผลต่อชีวิตเราที่ต้องเกิดรีเฟล็กเกร็งตัวบีบออกนั้นไม่ใช่แค่ด้านวัตถุแต่การจะเป็นพิษที่ไหนที่ไหนหรือให้เป็นพิษอย่างไรอย่างไรนั้นอยู่ที่กรรมและผลของกรรมด้วยนะท่านก็ตรัสอย่างเงี้ยนะครับ นะกรรมนะผลของกรรมเนี่ย นะเรามาดูในเรื่องของผลของกรรมกัน ว่า ทำไมมันออกฤทธิ์ตรงนั้นตรงนี้ เราได้จะได้เรียนรู้รายละเอียดของกรรมชัดขึ้น เพื่อที่จะโยงไปสู่การดับที่เหตุและโยงไปสู่การแก้ไขได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าคนที่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมนั้นจะพ้นทุกข์ส่วนคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม จะไม่พ้นทุกข์ท่านตรัสเอาไว้ในสัมมาทิฏฐิสิบนะครับ สัมมาทิฏฐิสิบข้อที่สี่นี่ชัดเจนมากเลย สัมมาแปลว่าถูกต้องถูกตรงสู่การพ้นทุกข์ นะครับ ในสัมมาทิฏฐิสิบข้อที่สี่นั้น นะในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ข้อที่สองร้อยห้ ห้าสิบเจ็ด พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าคนที่จะพ้นทุกข์ได้นั้นต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องถูกตรง ชัดเจนว่า ผล นะผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ อัตถิสุกตะทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโก นะครับ อันนี้แหละต้องเชื่อเชื่อด้วยปัญญาด้วยนะเชื่ออย่างชัดเจนด้วยปัญญาไม่ใช่เชื่ออย่างงมงาย เชื่อด้วยปัญญาแท้ ว่าวิบากกรรมน่ะมีจริง นะผลกรรมดีกรรมชั่วมีจริง โดยสัจจะแล้วเนี่ย นะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสรู้แปลว่าการกระทำทุกอย่างที่กระทำลงไปนั้นจะสั่งสมลงเป็นพลังแรงแห่งวิบากกรรมทั้งหมด ถ้าอธิบายเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในชีวิตของเราเรานี่ความรู้สึกก็คือชีวิตของเรานั้นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคิดได้มันไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่คิดได้ในชีวิตคนนี่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ พิสูจน์ว่ามีไฟฟ้าง่ายๆเอาอะไรก็ได้มาขูดๆเนี่ย นะเอาปากกาเอานี่ก็ได้ขูดๆหัวเราเนี่ยเราไปแตะกระดาษเล็กๆจะเกิดอะไรขึ้น จะดูดขึ้นมาเลยนะดูดขึ้นมาเลย อันนั้นแหละมันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะมันดูดได้เห็นไหมดูดกระดาษขึ้นมาได้นี่แหละจากตัวเราเนี่ยมันดูดกระดาษขึ้นมาได้เลยอย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่แหละชีวิตคนเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านักวิทยาศาสตร์เขาก็พบ นะขบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มของหัวใจก็เป็นเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะการทำงานของเซลล์ต่างๆก็เป็นไฟฟ้าทั้งนั้นน่ะนะครับในร่างกายของคนเนี่ยมีประจุบวกประจุลบอะไรต่างๆมันมันมีอยู่นะครับเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันชีวิตคนเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วเมื่อเรา ในจิตวิญญาณของเราความรู้สึกนั่นแหละก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ละเอียดจนมองไม่เห็นแต่เขาทำงานได้เขามีสังขารมีการคิดเขาคิดได้ เช่นเราคิดที่จะทำดีคิดที่จะทำชั่วอย่างเงี้ย เมื่อเราเริ่มคิดที่จะทำดีทำชั่วพลังแห่งความคิดอันนั้นก็เกิดขึ้นแล้วพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแห่งความดีความชั่วได้เกิดแล้วในชีวิตของเราในจิตวิญญาณของเรา นั่นเกิดแล้วเป็นแล้วสั่งสมเป็นวิบากกรรมแล้วนะครับสั่งสมเป็นพลังแรงแห่งกรรมแล้วนะตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว เรียกว่ามโนกรรมออกมาทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม ออกมาทางวาจายิ่งพลังแห่งความคิดมันยิ่งแรงขึ้นอ่ะแรงจนสั่งให้วาจาทำออกมาทางกายเรียกว่ากายกรรมนี่แหละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันออกมาแล้วการกระทำเนี่ย อ่าแล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าไม่มีการกระทำใดที่จะไม่ได้รับผลทุกการกระทำจะได้รับผลทั้งหมดนะครับนี่เป็นการยืนยันของท่าน นะเมื่อมันเกิดมาอย่างนี้ นะครับมันก็เกิดก็เป็นแล้วพระเจ้าบอกว่าพอเกิดพอเป็นเนี่ยมันจะเป็นเนื้อของมันเลย ก็เป็นเป็นตัวจริงของพลังงานนั้นสั่งสมไว้ทันที เป็นตัวจริงเนี่ยสั่งสมไว้ทันทีเลยแล้วก็รอรับผล เนี่ยผลวิบากกรรมมีอยู่แปลว่าต้องรับทุกอัน ผลแห่งการกระทำมีแปลว่าทำกระทำทุกอย่างต้องรับผลเพราะว่าผลของมันน่ะมีใช่ไหม ฟังดีๆนะ ผลวิบากกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่นั่นหมายความว่าทำทุกอย่างลงไปนั้นไม่รั่วไม่ซึมไปไหนครูบาอาจารย์บอกก็ไม่รั่วไม่ซึมไปไหนเพราะมันจะมีผล มันจะมีผลแห่งการกระทำอยู่ในทุกอัน ผลแห่งการกระทำนี่แหละคือตัวที่สำคัญ เพราะเมื่อเราทำดีลงไปดีเป็นสมบัติของเราทันทีชั่วก็เป็นสมบัติของเราทันทีเลย นะครับมันจะเป็นสมบัติที่เป็นพลังแรงแห่งวิบากกรรมนั้นอยู่ในตัวเรา แล้วพลังแรงแห่งวิบากกรรมนั้นนะครับเขายิ่งใหญ่มากนะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องกรรมนีเรื่องของจิตวิญญาณไว้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเรื่องจิตวิญญาณนั้นทุรังคมังไปได้ไกล คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้นั้นไปได้ไกลเลยนะครับเขาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาพุ่งไปได้ไกลเลยมันเหมือนกับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่เขาส่องลงไปในร่างกายของคน นะเครื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเขาส่งไปในร่างกายของคนแล้วก็มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสะท้อนขึ้นมาให้รู้ว่ามีอะไรบ้างในตัวคนอันเดียวกันในชีวิตของคนนั้นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทุรังคมังไปได้ไกล พอคลื่นเขาไปได้ไกลนี่เราทำความดีหรือความชั่วก็ตามคนได้รับประโยชน์ได้รับโทษจากเราแค่ไหนอย่างไรเขารู้หมด นี่คือสัจจะที่พระเจ้าตรัสรู้เขารู้หมดใครได้เท่าไหร่อย่างไร พลังงานของจิตวิญญาณเขารู้หมดเลยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้และดูดมาเป็นสมบัติของเราทั้งหมดนี่คือสัจจะ เขาดูดมาเป็นสมบัติของเราทั้งหมดใครจะเดือดร้อนจากเราแค่ไหนจากการทำชั่วใครจะได้ดีจากเราแค่ไหนจากการทำดีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้เขาสามารถดูดมาเป็นสมบัติของเราทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ นะครับท่านจึงตรัสว่ากรรมสกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน เราเป็นทายาทแห่งกรรมเราจะต้องเป็นทายาทรับมรดกนี้มรดกนี้คือเราทำอะไรลงไปแล้วเกิดผลกับใครแค่ไหนอย่างไรเราเป็นผู้รับมรดกทั้งหมด นี่ครับกรรมทายาโทกรรมโยนิเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเขาเอาพวกนั้นแหละไปพาเราเกิดดีเกิดชั่วกรรมพันธุเราก็เป็นเผ่าพันธุ์ของสิ่งที่เราทำนี่แหละ กรรมปฏิสรโนเราต้องเป็นผู้รับผลทั้งหมด กรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเป็นผู้รับผลพลังที่เราทำอันนี้แหละจะส่งผลให้ชีวิตเรา และคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจพลังอันนี้ ชัดเจน อาจจะไม่ค่อยเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งคนนึกว่าส่วนใหญ่นะคนนึกว่าทำดีทำชั่วอะไรลงไปต้องได้รับดีรับชั่วแบบที่ทำเท่านั้นแบบอื่นไม่ได้ นี่คือคนคนเข้าใจแบบนั้นมันไม่ใช่นะ เราทำดีลงไปแบบไหนก็แล้วแต่เราจะได้รับดีแบบที่เราทำก็ได้ได้รับแบบอื่นก็ได้ เราทำชั่วลงไปแบบไหนก็แล้วแต่เราจะได้รับแบบชั่วที่เราทำนั้นก็ได้ได้รับแบบอื่นก็ได้ นี่คือสัจจะนะครับค่อยๆฟังละเอียดตรงนี้ไป เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นเพราะ เพราะว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันคิดได้ มันคิดได้เขามีความคิด พลังวิบากกรรมเนี่ยเป็นพลังแห่งความคิด เขาคิดออกมาเลยมันอยู่ในจิตวิญญาณของเราเขาคิดได้และเขามีอำนาจฟังให้ดีนะ จิตวิญญาณเนี่ยโดยเฉพาะวิบากกรรมเนี่ยระดับของจิตวิญญาณที่ทำ ทำอะไรลงไปจนถึงขั้นสั่งสมเป็นวิบากกรรมแล้วนะวิบากกรรมเนี่ยเขาเกิดมาจากความคิดของเราเขาคิดได้และเขามีอำนาจที่จะทำด้วยตามที่เขาคิด เขาสามารถคิดดีคิดไม่ดีให้กับเราได้หมดทำคิดทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดีให้เราได้ทั้งหมดเลยเมื่อเราสั่งสมเป็นสมบัติของเราแล้วที่เหลือเป็นอัตโนมัติและยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์เขาคิดเองเลยคำนวณเลยเฮ้ยเหตุการณ์นี้เอานี้ให้เหตุการณ์นี้เอานี้ให้เขาคิดได้หมดเลยแล้วเขาแปลได้ด้วยนะแปลเหตุการณ์นี้ยังไม่ให้ก็ไปแปลเป็นอย่างอื่นอย่างอื่นเขาคิดได้หมด นะครับนี่คือสัจจะเช่น ยกตัวอย่างนะครับให้ชัดขึ้น เช่นเราไปทำความดีกับคนคนหนึ่งเราเอากล้วยไปให้เขา เราสามารถได้กล้วยกลับคืนมาได้ไหม ได้นะจะได้กล้วยก็ได้ได้เงาะได้ไหม ได้มะละกอได้ไหมได้ได้อย่างอื่นๆๆได้ไหมได้หมดเลยได้มิตรไมตรีได้ไหม ได้มิตรไมตรีหลายสิ่งหลายอย่างได้หมดเลย นะครับเราไม่จำเป็นต้องได้กล้วยกลับคืนมาเห็นไหมครับจะได้กล้วยก็ได้ได้อย่างอื่นก็ได้บางที คนคนนั้นไม่ได้มาช่วยเราเลยลูกหลานเขามาช่วยเราได้ไหม ญาติเขามาช่วยเราก็ได้เห็นไหมว่าเราทำดีกับคนคนนี้พลังแห่งความดีเป็นของเราทันทีดีเราจะเลือกเองว่าจะจะจะเอา จะเอาสิ่งดีอะมาให้เราอะจากใครเขาเลือกเองเลยนะครับจะเอาจากคนนั้นหรือจะเอาจากลูกหลาน ของเขา ญาติของเขาหรือแม้ตัวเขาลูกหลานเขาไม่ได้มาตอบแทนอะไรเราเลยพลังแห่งความดียังเลือกจากคนอื่นได้เลยดึงคนอื่นมาก็ได้ อย่างเช่นวันลีลูกกตัญญูเคยได้ยินไหม ช่วยเหลือพ่อแม่ที่พิกลพิการ นะครับ ป่วยไม่สบายวันลีก็ช่วยพ่อแม่เต็มที่เลยพอช่วยพ่อแม่เต็มที่ปุ๊บเป็นไงนะ พ่อแม่ได้มาช่วยวันลีคืนไหม ไม่ได้มาช่วยเลยยังพิการเหมือนเดิมแต่กลายเป็นใครมาช่วย คุณครูกับชาวบ้านที่รู้เรื่อง คุณครูกับชาวบ้านที่รู้เรื่องมาช่วยวันลีทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติเลยไม่ใช่พ่อแม่และไม่ใช่ญาติด้วยกลายเป็นคนอื่นเลย ทำไมพลังอะไรดึงคุณครูกับชาวบ้านที่รู้เรื่องมาช่วยวันลี พลังแห่งความดีของวันลีไง เห็นไหมพลังแห่งความดีนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เราช่วยหรือญาติของคนที่เราช่วยจะมาช่วยเรานะเขาจะเลือกเองเลยว่าจะเอาใครมาช่วยเรา นะเขาจะเลือกเองเลยว่าจะเอาใครมาช่วยเรา นะ ยัง ขออภัยนะที่ยกตัวอย่างตัวเองมันก็ชัดนะผมก็ชัดหลายเรื่องยกตัวอย่างเรื่องนึงนะครับ มีป้าคนหนึ่งไปถามจิตอาสาของผม นะ ไปถามจิตอาสาของผม ว่าหมอเขียวชื่ออะไรนะชื่อจริงอ่ะ อ้าวจิตอาสาเราก็ถามไปป้าจะรู้ไปทำไม ป้าก็บอกว่าเนี่ย ป้าอยากรู้เพราะว่าป้าไม่รู้จะเอามรดกให้ใครเนี่ย จะโอนให้หมอเขียวนี่แหละว่างั้น แต่แต่หมอเขียวไม่เคยช่วยป้าหรอกนะแล้วไม่รู้จักป้าด้วยเหมือนกันนะป้านี่รู้จักหมอเขียวแต่หมอเขียวนี่ไม่รู้จักป้าแล้วไม่เคยช่วยป้า นะหมอเขียวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้จักป้าไม่ได้เคยช่วยป้าเลยแต่ป้าก็จะยกมรดกให้เพราะไม่รู้จะให้ใครแล้วป้าเชื่อว่าเขาเป็นคนดีหมอเขียวเป็นคนดีเหมือนกันนะอย่าหาอย่าหาว่ามายกตัวเองอะไรนะไม่ได้มายกตัวเองนะแต่เล่าให้ฟังว่ามันเกิดกับตัวเองนะครับนี่ไม่ได้ไม่ได้เจตนาที่จะมายกโอ้โหว่าตัวเองเป็นคนดีเราก็ยังมีข้อไม่ดีเยอะแยะไปหมดแหละในชีวิตเนี่ยโลกนี้พองอยู่เป็นนิดนะเราพยายามที่จะเป็นคนดี เท่าที่เราจะเป็นไปได้นั่นแหละนะเป็นเท่าที่จะเป็นไปได้ นะ ก็พยายามทำดีเท่าที่ชีวิตจะทำได้ที่สุดนั่นแหละชั่วไม่ทำจะพยายามทำแต่ดี แต่ก็อย่างที่ว่านี่แหละนะขนาดผมไม่เคยช่วยป้าท่านนี้นะผมก็ช่วยคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นี่อธิบายเห็นชัดเลยว่าผมก็ช่วยคนไปเรื่อยๆแล้วผมไม่เคยช่วยป้าท่านนี้เลยป้าท่านนี้ยังจะมายกมรดกให้ นี่เล่าถึงว่าวิบากวิบากบุญที่เราทำใช่ไหมความดีที่เราทำนั้น ไม่จำเป็นต้องได้ตอบแทนจากคนที่เราช่วยเหลือหรือญาติกลายเป็นไปดึงป้าซึ่งเราไม่เคยช่วยป้าท่านนี้เลยมาช่วยเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นี่อธิบายอธิบายชัดๆนะเรื่องของกรรม จะได้เข้าใจชัดโอ้เป็นอย่างนี้เอง นะ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยจริงๆอ่ะตอนนี้นี่นะ ขนาดเราแค่บำเพ็ญมาสิบเจ็ดปี ก็มีคน นะ นี่ช่วยคนไปอย่างเงี้ยมีคนใจบุญ นะเทวดาเรียกว่าคนใจบุญเทวดาพยายามที่จะยกสมบัติให้ผมท่านนั้นท่านนี้ผมลองบวกเล่นๆดูนะสิบเจ็ดปีลองบวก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 ไปดู แล้วให้ผมไปใช้ฟรีๆอะไรต่างๆเนี่ยนะรีสอร์ทบ้างอะไรบ้าง นะให้ไปอยู่ไปใช้ฟรีๆเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเท่าไหร่หรอก ไม่มีเวลาเรามีแต่ช่วยคนผมบวกเล่นๆดูมูลค่าไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน โอ้เราก็บอกเนาะแม่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ให้เรา ให้ก่อนหน้านี้ไม่เหลือเอาหมดแล้ววะนะไม่เหลือแน่ๆเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เราปฏิบัติธรรมแล้วเลยไม่ได้เอา จนมันเก่า ศูนย์บาทมันเดิมชีวิตคนศูนย์บาทเนี่ยคนคนไม่มีอนาคต คนศูนย์บาทเนี่ยจริงๆคนไม่มีอนาคตจริงๆเลยศูนย์บาท ก็เลยศูนย์บาทรักษาทุกโรคเหมือนเดิมจนมันเก่า นะ เขา ยังให้อยู่ในราชการนะเขาให้รับราชการต่อไปไปลาออกเขาก็ไม่ให้ออก นะเขาเลยต้องรับเงินเดือนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำบุญหมด ไม่เหลือเงินส่วนตัวสักบาทเหมือนกัน นะเข้ากองบุญหมด นะกองบุญที่ไหนที่จะทำประโยชน์กับสังคมได้นะมีกรรมการที่ซื่อสัตย์แล้วก็เข้ากองบุญ นะกองบุญแพทย์วิถีธรรมเรานี่แหละนะเข้ากองบุญไป นะกรรมการก็ช่วยกันดูนะช่วยกันพิจารณา นะว่าจะใช้ประโยชน์อะไรยังไง นะตัวเองก็เลยไม่มีตังค์ส่วนตัวสักบาทนะเขาให้ใช้ก็ใช้เขาไม่ให้ใช้ก็ไม่ใช้ นะเดินไปก็ได้มันคงถึงสักวัน เขาไม่ให้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เราคนศูนย์บาทนะก็เอาไปทำดีนะอะไรดีๆแล้วก็ทำไปไปเก็บกักไว้กับตัวเองทำไมอะอะไรดีๆก็มันจะเป็นบุญกับโลกทำไปสิเก็บกักไว้ทำไม นะ กรรมการเขาก็มุ่งที่จะทำดีอยู่แล้วทำประโยชน์กับโลกอยู่แล้วอะไรที่ดีๆก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำประโยชน์ให้กับโลกแล้วก็ช่วยกันทำนะก็เป็นอย่างนั้นนี่ก็เล่าให้ฟังนะแต่แต่ว่าบางที่บางแห่งถ้าเราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์เราก็รับเหมือนกันนะรับไป รับไปทำประโยชน์ให้กับโลกก็รับเหมือนกันบางที่บางแห่งที่จะใช้ประโยชน์กับโลกได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ส่งคืนก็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 ขอบคุณเทวดาแต่ละองค์แต่ละองค์นะขอบคุณเทวดาทุกท่านนะที่ที่มีน้ำใจนะครับ ก็ขอบคุณแต่ให้ท่านดูแลไว้ก่อนก็แล้วกันสักวันหนึ่งจะไปขอใช้ <laughs> ถ้าถ้ามีโอกาสก็จะไปขอใช้ นะครับ อ้าวโอเคก็เล่าให้ฟังตรงประเด็นเมื่อกี้นี้ว่า นี่ขนาด ขนาดเราไม่ได้ไปช่วยเหลือท่านนั้นท่านนั้นแต่ท่านนั้นก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือเราเราก็เลยเห็นว่าโอ้พลังแห่งความดีนี่เนาะเขาจะเอาเขาจะสังเคราะห์ดีให้เราเราเดาไม่ได้หรอกว่าเขาจะสังเคราะห์ให้จากใคร รวมทั้งแม้ไม่มีใครมาช่วยเราเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วก็ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหกเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เลยว่า เพราะการหยุดการเบียดเบียนโดยประการทั้งปวงและทำความผาสุกให้กับผองชนและหมู่สัตว์ ก็คือการหยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสนั้นทำให้ท่านร่างกายแข็งแรงอายุยืนเจ็บป่วยน้อยมีสมดุลร้อนเย็นที่ดี เกิดสมดุลร้อนเย็นในชีวิตท่านเองเลยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บลดลงอายุยืนแล้วก็มีปัญญาเฉียบแหลมมีปัญญาที่ไม่มีใครเทียมเท่าด้วย เกิดปัญญาขึ้นมาเนี่ยในข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหกพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดนะเกิดปัญญาที่เกิดความสามารถและปัญญาที่ไม่มีใครเทียมเท่า อย่างนี้เลย เห็นไหมปัญญาเนี่ยบางทีไม่ได้เกิดจากอ่านหนังสือมากๆนะแต่เกิดจากการทำดีมากๆแล้วก็ล้างกิเลสทำจิตใจผ่องใส เห็นไหมครับหยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสกลายเป็นเกิดปัญญาที่ไม่มีใครเทียมเท่าเลย แล้วมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยอันเนี้ยไม่มีใครมาให้เลยใช่ไหมเกิดเองเลยพลังแห่งความดีเขาสังเคราะห์เองเลยในวิญญาณในชีวิตของท่านอย่างนี้เป็นต้น นะครับจะเป็นเองอย่างผมนี่ไม่ได้คิดจะพบวิธีการแพทย์วิถีธรรมนี่หรอก พอบำเพ็ญไปเรื่อยๆฝึกลดละกิเลสไปหยุดชั่วทำความดีไปนะทำไปทำไปทำไปมันคิดออกเองพูดก็พูดเถอะ มันคิดออกเองในหัวเลยแล้วก็มีทั้งเหตุการณ์ต่างๆพลังบุญนั้นดลให้เราเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เราจะคิดออกว่าจะเกิดแพทย์วิถีธรรมยังไงรวมทั้งไปดลให้เราไปเจอครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาด้วยครูบาอาจารย์แต่ละท่านที่มีเมตตาท่านก็ถ่ายทอดวรยุทธ์ให้เราถ่ายทอดความรู้ให้ท่านเมตตาเราก็ได้แบบเนี้ยทั้งที่วิชาบางวิชาน่ะท่านบอกว่าไม่ถ่ายทอดให้คนอื่นนะถ่ายทอดให้เราคนเดียวก็มีนะท่านบอกโอ้คนอื่นนิสัยไม่ดี <laughs> ไม่ไว้ใจแต่ท่านก็ไว้ใจเราว่าจะเอาไปทำประโยชน์สุขต่อผองชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านก็ท่านก็ถ่ายทอดให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างไปอย่างเงี้ยว่ามันจะมีองค์ประกอบเองอ่ะมันจะมีเหตุเหตุการณ์เองถ้าเราใจบริสุทธิ์จริงๆปรารถนาดีจริงๆจะเกิดเหตุการณ์ดีๆขึ้นในชีวิตนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังยังมีเหตุการณ์ดีๆเรื่องอื่นๆอีกเล่าเล่าให้ฟังไม่หมดหรอกนะครับมีคนคอยช่วยเหลืออย่างงู้นอย่างนี้เวลาเราเดือดร้อนหรือต้องการที่จะบำเพ็ญบุญที่นั่นที่นี่เทวดาก็จะคอยช่วยเทวดาคือคนใจดีนะครับก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย โอเคนะครับนี่ก็เล่าเล่าให้ฟังว่า เราทำความดีอย่างหนึ่งลงไปหรือกี่อย่างก็แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องได้รับดีแบบที่เราทำ นะครับเราจะได้รับแบบอื่นก็ได้นี่กำลังอธิบายว่าได้รับแบบไหนก็ได้นะครับ พลังแห่งความดีนั้นเขาจะเลือกเองว่าจะเอาคนคนนั้นหรือจะเอาญาติหรือจะเอาคนอื่นหรือจะเอาสิ่งอื่นๆให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตของเรา รวมทั้งพลังรักษาโรคด้วยนะเมื่อกี้นี่ไล่ไปแล้วจนถึงพลังรักษาโรคด้วย ก็พระเจ้าตรัสว่าเพราะการหยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสนี่แหละ จึงทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็นโรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงเห็นไหมเขาไปสังเคราะห์เองเลยเพราะ โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงแล้วก็อายุยืนเขาไปสังเคราะห์เองของเขาเลยเลือกเอาธาตุเอาพลังงานต่างๆเข้ามาสังเคราะห์ชีวิตได้เลยนะครับนี่คือจุดที่สำคัญ พลังแห่งความชั่วก็นัยยะเดียวกัน พลังแห่งความชั่วนั้นนัยยะเดียวกัน ก็คือเราทำชั่วลงไปแบบใดก็ตามเราจะได้รับความชั่วแบบที่เราทำก็ได้หรือจะได้รับแบบอื่นๆๆก็ได้ วิบากบาป นะพลังแรงแห่งบาปหรือสนามแม่เหล็กแห่งความไม่ดีนั้นเขาสามารถดูดลูกเหล็กทุกลีลามาได้หมด พลังแห่งความดีก็ดูดลูกเหล็กทุกลีลามาได้หมดแม่เหล็กนี่มีหน้าที่ดูดนะใช่ไหมมันมีแม่เหล็กมันดูดลูกเหล็กเข้ามาได้เขามีตัวดูดพลังแห่งความดีก็ดูดสิ่งดีเข้ามาได้พลังแห่งความชั่วก็ดูดสิ่งชั่วเข้ามาได้เอาชัดๆอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นแม่เหล็กไง แม่เหล็กนี่ลูกเหล็กอยู่ไหนเนี่ยเขาดูดมาหมดแล้วใช่ไหมหลับตาก็ดูดถูก หลับตาก็ดูดถูกนะครับเพราะเขาเป็นพลังแม่เหล็กแห่งความดีกับความไม่ดีแล้วแต่ นะครับพลังแห่งความดีนั้นสามารถดูดความดีมาได้ทั้งหมดพลังแห่งความชั่วก็ดูดให้ความชั่วทุกลีลามาให้เราได้หมดในยะเดียวกันเช่น ยกตัวอย่างให้ชัดขึ้นเราไปด่าเขาเขาด่าเราคืนได้ไหม ได้เขาเตะเราได้ไหมเขาตบเราได้ไหมเขาฆ่าเราได้ไหมได้เขาทำได้สารพัดรูปแบบแหละทำไม่ดีกับเราได้ทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นว่าต้องได้รับแบบนั้นตรงๆอย่างเดียวเลยใช่ไหมเป็นแบบอื่นก็ได้ หรือเขาไม่ทำเราลูกหลานเขาญาติเขาซัดเราได้ไหม ได้นะ แม้แต่ ญาติเขาตัวเขาญาติเขาให้อภัยเราหมดไม่ทำอะไรเราเลยเขาไม่รู้ก็ได้หรือเขาให้อภัยเราก็ได้คนอื่นๆซัดเราก็ได้มาดูคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ตรงนี้ นะครับเราจะชัดเจนมากเลยว่าเรื่องวิบากกรรมเนี่ยนะเวลาทำไม่ดีลงไปนะ นะคนอื่นๆซัดเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น คนที่เราทำไม่ดีกับเขามานะครับ อย่างพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสอง ข้อที่สามร้อยเก้าสิบสอง พระผู้มีพระภาคท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าเธอทั้งหลายจงฟังกรรมที่เราทำแล้วของเรา เนี่ยกรรมไม่ดีนะที่ท่านทำลองมาดูเอาข้อเดียวพอมันเวลาน้อยนะเอาข้อเดียวพอที่จะชี้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทำไม่ดีกับอีกคนนึงแต่คนคนนั้นไม่ได้มาทำคืนเลยกลายเป็นคนอื่นนะลองดูนะครับ เพราะการกล่าวตู่พระเถระนามว่านันทะ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ครอบงำอันตรายทั้งปวง ไปว่าพระอรหันต์ผู้ครอบงำอันตรายทั้งปวงไปว่าพระอรหันต์นามว่านันทะ นะครับ นะ เราจึงท่องเที่ยวอยู่ในนรกสิ้นกาลนานเห็นไหมเดือดเนื้อร้อนใจนรกแปลว่าเดือดเนื้อร้อนใจกายก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นทุกข์ เราท่องเที่ยวอยู่ในนรกเป็นเวลา